สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม ปั๊มน้ำมิตซูบิชิรุ่นใหม่นะ4จังหวะ4จังหวะนะครับมิตซูบิชิ GM 132 132นี่ก็ประมาณ4แรงนะครับ4แรงม้า นะครับสตาร์ทเบามาพร้อมโข่งตัวแรงเลยอันนี้คือตัวแรงของญี่ปุ่นเลย มันแรงยังไง600ลิตรต่อนาทีอ่ะ ดูดีๆนะอันนี้เป็นข้อต่อของญี่ปุ่นมาให้เลยเขาจะเอาปุ๋ยใส่นี้ได้ด้วย อันนี้คือปิดไม่ให้ปุ๋ยไปกับน้ำ นะฮะก็คือมันเข้าอ่ะทางเข้าอ่ะ นะครับเปิดก็คือหลี1จนถึงเบอร์9อ่ะ นะครับนี่นะ แล้วตรงนี้สามารถเอาหัวเนี้ยมาปิดฝั่งนี้ได้ ก็จะใช้1นิ้วได้ แล้วก็พอ จะใช้ฝั่งนี้ก็เป็น2นิ้วนั่นหมายความว่าโข่งตัวนี้มีทั้ง1นิ้วและ2นิ้วนั่นเองครับ เอาไป 4,800 รวมส่งครับ ลองดูก่อนนี่ทำเครื่องเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ อ่ะลองดูพี่น้อง หลบก่อน สตาร์ทเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on โอ้โหนี่น้ำเก่าญี่ปุ่นนั่นนะ ลองดูลองดู เข้าไหม ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าไอ้ทางเข้าอ่ะรั่ว นี่เร่งสุดยังเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าตรงนี้รั่วเพราะไม่ได้รัดเข็มขัดมาละมันมาละ เดี๋ยวมันจะพรวดมาเลย มาแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห ปุ๋ยเก่าญี่ปุ่น ประมาณนี้ หมด น้ำหมด โอเคถือว่าผ่านแล้ว เราแค่เทสน้ำ
บวบเดียวหมดเลย
มันเจ๋งเว้ยแต่โข่งนี่แรงแรงจำได้ไหมโข่งที่เรารีวิวท่อดับเพลิงกับดามพ่นดับเพลิงอ่ะใช้โข่งเบอร์นี้นะแต่นั้นยี่ห้อโรบินอันนี้ มิสู โอเคครับ 4,800 บาทรวมจะส่งครับมันจะเป็นเปื้อนหน่อยมันไม่ได้ขัดมันก็ไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวนั่งขัดไปราคาขึ้น ครับมันจะเปื้อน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  ประมาณนี้เอา 4,800 บาทรวมส่งนะครับ 2 in 1 1 นิ้วได้ 2 นิ้วได้นะครับสวัสดีครับ